ใครก็ได้ที่มีความรู้เกี่ยวกับการบริหารค่าไฟ ช่วยตอบฉันหน่อย เพราะฉันงงมากเลยตอนนี้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า คนไทยประชาชนชาวไทย ทำไมถึงได้ใช้ไฟฟ้าแพงจังเลย เพราะประเทศไทยส่งไฟขายให้กับต่างประเทศหรือพม่า ประชาชนชาวพม่าได้ใช้ไฟฟ้าอยู่ที่มิเตอร์หน่วยละ สองบาท แปดสิบเจ็ด สตางค์ แต่ว่าประชาชนชาวไทยได้ใช้ไฟฟ้าอยู่ที่ประเทศของตัวเอง หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย จะอยู่ที่ สามบาท ยี่สิบสี่ สตางค์ หรือ สองร้อยห้าสิบ หน่วย จะอยู่ที่ สี่ สี่บาท ยี่สิบสอง สตางค์ ไอ้นี้คือจะนับเป็นมิเตอร์นะ ก็คือว่าสมมุติว่าพวกคุณใช้ไฟไปที่ สองร้อยห้าสิบ มิเตอร์ หรือ สองร้อยห้าสิบ หน่วย แล้วก็เอา สองร้อยห้าสิบ มาคูณกับ สี่บาท ยี่สิบสอง สตางค์ แล้วก็จะได้เป็นเงินออกมาที่เราจะต้องจ่ายค่าไฟ และหากพวกเธอใช้ไป สี่ร้อย หน่วย จะตกอยู่มิเตอร์ละ สี่บาท สี่สิบสอง สตางค์ แต่ย้อนกลับไปที่ประเทศพม่า ทั้งทั้งที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่ขายไฟให้กับพม่า แต่พม่าดันได้ใช้ไฟฟ้าแค่หน่วยละ สองบาท แปดสิบเจ็ด สตางค์ หรือประเทศลาว ประเทศลาวเป็นประเทศที่ขายไฟฟ้าให้กับประเทศไทย ถึงแม้เจ้าของที่ผลิตไฟฟ้าจะเป็นคนไทย แต่มันก็เท่ากับลาว ลาวขายไทยให้กับไฟฟ้าอยู่ดี แต่ดูของประเทศลาวนะ ประเทศลาวได้ใช้ไฟฟ้าแค่ สองบาท หก สตางค์ แต่ว่ามันก็มีบางเดือนหรือบางปี ที่ประเทศลาวผลิตไฟฟ้าไม่ทัน และประเทศลาว ก็ได้ขอซื้อไฟจากประเทศไทยแบบนี้ก็มี ถ้าจำไม่ผิดประเทศลาว ประเทศลาวเวลาจะขอ ซื้อไฟฟ้ากับประเทศไทย แต่ประเทศลาวก็ได้ซื้อไฟฟ้าในแบบที่ถูกกว่าประชาชนคนไทยเหมือนเดิม ตามที่จำไม่ผิดตามที่เราไปหาข้อมูลมา มันน่าจะตกอยู่ ไทยขายไฟฟ้าคืนให้ลาว น่าจะตกมิเตอร์ละ สองบาท นี่แหละเป็นสาเหตุว่าทำไมฉันถึงเริ่มงงกับการบริหารของประเทศไทย คือพวกเราเป็นประชาชนคนไทย พวกเรา ใช้ต้อง ไม่ใช่ พวกเราต้องได้ใช้ไฟฟ้าแพงกว่าชาวต่างชาติ ที่ รัฐบาลหรือใครก็ไม่รู้แหละที่ขายไฟฟ้าให้กับชาวต่างชาติ ที่ให้เขาได้ใช้ถูกกว่าเรา เรื่องนี้ฉันงงและฉันไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะพวกเราเป็นคนไทยคิดดูสิ เหมือนแบบฉันใช่ไหม ฉันใช้ไฟอ่ะต่อเดือนอยู่แล้วแหละหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยขึ้น สรุปฉันต้องได้เสียค่าไฟฟ้าอยู่มิเตอร์ละ สามบาทจุดยี่สิบสี่สตางค์ แต่พอไปดูประเทศพม่าที่ประเทศไทยส่งไฟขายให้เขา ประชาชนชาวพม่าได้ใช้ไฟฟ้าแค่ อยู่ที่มิเตอร์ละ สองบาทแปดสิบเจ็ดสตางค์ นี่คือแปลมาเป็นเงินไทยให้แล้ว และคิดดูสิ พวกคุณคิดว่าประเทศไทยจะขายไฟฟ้าให้กับประเทศพม่าถูกขนาดไหน เพราะว่าอย่างน้อยๆอ่ะ รัฐบาลพม่าเขาก็ต้องเอาไฟฟ้าไปขายเพื่อกินกำไรอยู่แล้วใช่ไหม ฉันคิดว่ามันก็ต้องถูกกว่าสองบาทอยู่แล้วที่ประเทศไทยขายไฟฟ้าให้กับพม่า นี่แหละมันก็เลยทำให้ฉันคิดว่ามันไม่เป็นธรรมกับคนไทยหรือเปล่า เพราะว่าทั้งๆที่เราเป็นคนไทยแท้ๆ แต่ ประเทศไทยดันขายไฟฟ้าให้เรา แพงกว่า ประเทศพม่าที่ประเทศไทยไปขายไฟฟ้าให้กับพวกเขา ใครพอจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง ช่วยความ ช่วยคอมเมนต์เราบอกมาหน่อยนะ เพราะว่าเราก็อยากรู้จริงๆ